แค่คำว่าไม่ได้ไปเจอ ยังให้พ่ออยู่หัว ไม่มีวันจางหาย พ่อสอนลูกตั้งแต่ยังน้อย อย่าได้ซ้ำรอยให้ใคร กับพ่อใจ
สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับ สวัสดียาม เย็นๆนะเกือบเย็นนะครับบ่ายสามสิบสองนาทีนะครับผมนะครับวันนี้ก็ ลุยงานดิบนะครับลูกค้าเร่งนะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับงานดิบ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเจ็ดสิบนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเจ็ดสิบนะครับเบ้าเสียบ เฟสสเปคค่อนหลังนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น เป็นเบ้าเหล็กนะครับข้างในนะครับ ไม่ใช่เบ้าไม้นะครับ ตัวนี้เป็นงานดิบเบ้าเหล็กนะครับ
ไม่ เคยลืมคำที่พ่อสอน ไหว้พระก่อนนอน
เสียงกลางก็กำลังรองพื้น
ขอพรให้
นะครับรอแห้งนิดนึงก็ลงสีนะครับ แปดใบนะครับเสียงกลางฝั่งโน้นนะครับ มามาครับ มามาอยู่บ้านอยู่บ้าน เสียงกลางก็กำลังกำลังจะเริ่มนะครับวันนี้ก็ได้เริ่มนะครับ อีก สิบใบนะครับตัวนี้ผ่าไว้สิบใบนะหมดไม้อัดพอดีครับ วันนี้น่าจะได้ประกอบนะครับ วันนี้น่าจะได้ทำโอสี่ทุ่มนะครับผมขอบพระคุณเลยนะครับถ้าไม่มีลูกค้าเราก็ไม่มีงานนะครับผม นะครับ ตัวนี้ยิงสกรูยิงโป๊ขัดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับ เร่งส่งลูกค้านะครับ
ลูกเอ๋ยฟังคำของพ่อให้ พ่อเจ้าคนนี้
ตัวนี้เป็น เป็นไม้ ยี่สิบมิล เอแท้นะครับไม่ใช่ไม้ภูเขานะครับตัวนี้มาดูเนื้อไม้ได้เลยนะครับ เต็มแน่นนะครับ ส่วนไม้ภูเขา มาฝั่งนี้เลยนะครับมันไม้ภูเขากำลังรอผลิตนะครับ บี วี นะครับ อีกแปดใบนะครับท่านใดที่ สนใจนะครับ บี วี Turbo นะครับเสียงกลางราคารากหญ้านะครับ ฝาก ผลงานนะครับ ส่วนงานเกรดนะครับลูกค้าทักมาว่าทำต้นแบบให้ดูใบหนึ่งนะครับเรายังไม่มีเวลาทำให้จริงๆนะครับ งานเกรดเต็มร้อยนะครับตัวนี้ เราก็กำลังจะเริ่มผลิตนะครับ ชุดแขวนโรงงานนะครับ ขอลุยชุด รากหญ้าส่งลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ก็ ฝึกงานใหม่นะครับ เอานะครับท่านใดที่สนใจเทอร์โบนะครับเป็นแนวงานดิบนะครับเป็นเบ้าเหล็กข้างในนะครับผมไม่ใช่เบ้าไม้นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ หลังไมค์ได้นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับว่า ตัวนี้เป็นงานดิบใบละ สองพัน นะครับ ตัวนี้เป็นดามฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับ เรากำลังรอ ขัดนะครับตัวนี้ดามฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับ แนวนี้เลยนะครับ
ขอโทษด้วยนะถ้าหากว่าไม่ได้ไปเจอ ยังรักพ่ออยู่
ท่านใดชอบสายกระเดื่องนะครับจุกๆนะครับ
พ่อ สอนลูกตั้งแต่ยังน้อย อย่าได้ซ้ำรอยให้ใครต้องกล่าวใจ สิ่งไหนไม่ดี ลูกอย่าไปทำจงข้ามมันไป เมื่อเจ้าเติบโต วันใด ลูกจะเข้าใจคำสอนที่ว่า ลูกเอ๋ยฟังคำของพ่อให้ดี พ่อเจ้าคนนี้ บ่มีเงินทองสูงค่า พ่อเลือกอีสานอาชีพการงานคือการทำนา ลูกจงตั้งใจศึกษาให้มีวิชา
นะครับ
เลี้ยงตัวเองได้
ฝากผลงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามผลงานในเด้อครับผมนะครับ
ไม่เคยลืมคำที
น้องใหม่นะครับ พูดจานะครับ
่พ่อสอน
ไม่เหมาะสมหรือไม่สมควรนะครับก็
ไหว้พระก่อนนอน
ขอประทานโทษนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับท่านใดที่
ขอพรให้พ่อ สบาย
ความรู้เยอะนะครับช่วยแนะนำน้องๆนะครับ
ลูกอยู่ทางนี้จะเป็นคนดีให้พ่อภูมิใจ ให้สมที่พ่อห่วงใย กลับบ้านวันใด จะไปไหว้ พ่อ
รถถังนะครับรถถังใหญ่เดินนำหน้านะครับแล้วก็เก็บละเอียด นะครับตามหลังนะครับ
ลูกเอ๋ย คำของพ่อเคย พ่อเจ้า บ่มีเงินทองสูงสา
วันนี้พามาชมลุยงานขัดนะครับ
เมื่อศึกษา ปฏิสัมพันธ์การ ศึกษาให้มีวิชาเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ ที่พ่อสอนไหว้พระก่อนนอน ขอพรให้พ่อ สบาย ลูกอยู่ทางนี้จะเป็นคนดี
โอ้
ไม่เจอเนาะ
พ่อภูมิใจ ให้สมที่พ่อมุ่งมั่น
ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับผมนะครับ งานสำเร็จนะครับ เราก็ตั้งโชว์ไว้อยู่หน้าบ้านนะครับนู่นนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ตัวนี้ก็รอจัดส่งลูกค้านะครับ บี บี ฝั่งนี้นะครับรออีกสองใบลงสีนะครับ วันนี้ได้ลงสีระเบิดนะครับวันนี้พามาชมนะครับ เมื่อคืนนะครับลูกค้านะครับทักมาสอบถามว่า ใบละ สามพัน มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวพามาชมเลยนะครับตัวนี้เป็นตู้ บี วี นะครับ เป็นตู้ บี วี นะครับผมนะครับตะแกรงฉีกนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นตู้ บี วี นะครับงานสำเร็จอยู่ที่ใบละ สามพัน นะครับ อยู่ที่ในช่วงราคาโปรนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับ ยิงน็อต รองแหวนให้เรียบร้อยนะครับก็ ขอบเหล็กนะครับ สเปคนี้เลยนะครับผมนะครับลูกค้าทักมาสอบถามกันเยอะแยะเลยนะครับเมื่อคืนนะครับ เลยไม่ได้ตอบนะครับ ตอบเป็นบางส่วนนะครับขอบพระคุณเลยนะครับที่ลูกค้าสนใจในสินค้าเรานะครับ ตอนนี้ก็พามาชมนะครับสเปค บี วี นะครับสิบ สิบแปดนิ้วนะครับ บี วี ตัวนี้นะครับกว้างห้าสิบห้านะครับ ห้าสิบห้าสูงแปดสิบนะครับลึกแปดสิบนะครับผม แปดใบมาก็กำลังเดี๋ยวจะมาแขวนนะครับ โกดังน้อยๆนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับพอจะลอง กันแดดนะครับ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตั้งเสริมอีกด้านหน้าด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะมาปิด สันไทยอีกนะครับ ไม่ให้ฝนสาดนะครับ สวัสดีครับนะครับขอบคุณครับผม ตัวนี้สีระเบิดนะครับลงให้เรียบร้อยนะครับสเปค ใบละ สามพัน นะครับผมนะครับ บี วี นะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้ บี วี นะครับแปดสิบ ลึกแปดสิบสูงแปดสิบนะครับหน้ากว้างขอบ ขอบนอกนะครับห้าสิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ ติดโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รอส่งนะครับพร้อม อีกสองใบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนอีกสองใบตัวเก่านะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเพราะว่าเอาคานมาอยู่ด้านล่างนะครับ ปกติตัวเก่าจะเป็นคานเกือบกลางกึ่งกลางนะครับก็เลยผม เพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ส่วนเทอร์โบนะครับที่ขัดอยู่นะครับ เป็นงานดิบนะครับใบละ สองพัน นะครับ รู้แล้ว นี่นะครับ บี วี สเปคนี้เลยนะครับเอ้ย ขอประทานโทษนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ เทอร์โบงานดิบนะครับที่ลูกค้าถามมาว่าใบเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ใบละ สองพัน นะครับ ขัดโป๊ให้เรียบร้อยนะครับขัดซิลิโคนไว้ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเอาไปทำสีเองนะครับ ตัวนี้นะครับใบละ สองพัน นะครับ เป็นเบ้าเหล็กข้างในนะครับไม่ใช่เบ้าไม้นะครับ นะครับทีมงานเราผลิตจริงส่งจริงอย่างแน่นอนนะครับ ไว้ใจได้เลยนะครับ
ด้านหน้าของ ที่น้อง แก่ ผู้ดีชั้นสูงยังน้องไม่มองแม่เอา มี สิทธิ์แค่กลืนน้ำลาย มี สิทธิ์ได้ ฝันเจ้า
ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงราคาโปรนะครับ
ดัง
เอาไปเลยนะครับงานสำเร็จนะครับใบละ สองพันแปดร้อย นะครับ
โอ้ยแล้วคอยเรา
ตัวนี้นะครับ
คงไม่ได้เจ้า ไปชม
ตัวนี้เป็นงานดิบใบละ สองพัน นะครับงานสำเร็จใบละ สองพันแปดร้อย นะครับ
น้องไม่มอง
เดี๋ยวจะทำสเปคให้ลูกค้าดูนะครับใบละ สองพันแปดร้อย มีอะไรบ้างนะครับใบละ สองพันแปดร้อย นะครับคือยิงสีระเบิดเพจสเปคค่อนหลังแล้วก็ ครอบยางนะครับครอบมุมยางให้นะครับกันกันกระแทกนะครับถ้า เอาเหล็กฉากเพิ่มนะครับบวกเพิ่มตามราคาเหล็กฉากนะครับ
ยังตรองตรอง ใจ
งานดิบนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ขัดอยู่นะครับก็ใบละ สองพัน นะครับ ใบละ สองพัน ก็มีอะไรมากนะครับเบ้าเป็นเบ้าเหล็กข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบ้าเหล็กข้างในนะครับ ใบละ สองพัน นะครับไม่มีตะแกรงนะครับตามนี้เลยนะครับติดฝาหลังให้นะครับ ลูกค้าเอาไปติดอุปกรณ์เองนะครับผมนะครับ
ดัง
กันกันกัน เราดูอะไรวะเราไปดู นี่นี่ดูนี่
ทำให้ดีครับ
นี่ก็บอกว่าไตรตรอเฮ้ยนี่กูบอกไตรมาเลย นี่นี่ไรยกอดีตทำไตรเอ็ดนู่นนู่น
ทำให้ดีครับ
ทำไม ทำไมทำไม อยู่ท่องตัวดาไตร นี่บอกkitaไตรบ้านนี่kitaไตรบอกไตรนะบ้าน ไอ้เพื่อน
ทำให้ดีครับ
โอ้นะครับทัก นาน นะครับเดี๋ยวไปตอบหลังแชทนะครับเดี๋ยวขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ จาก แล้วคอยเรา คงไม่ได้จ้า เป็น มีรักเมีย น้องไม่ออก ใจ
ประกาศการปฏิบัติในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าให้ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่งจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งห้ามเมาแล้วห้องสองห้ามลักหนีจากวงเหล้าสามห้ามห้ากลางวงเหล้าสี่ห้ามหลอยเทเหล้าถิ่นห้าห้ามเมาแล้วจกตากันหกห้ามกินแต่กับแกล้มเจ็ดห้ามเมาแล้วใส่เกิบคนอื่นกว่าแปดห้ามหนีไปนอนเก้าห้ามเมียมาเอิ้นในเวลากินเหล้าสิบข้อสำคัญมากกินแล้วก็ออกเงินซอยหมู่นำแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันจากคสลคณะรักษาความสงบในวงเหล้า
นี่กำลังทำหน้าที่ขัดนะครับ เอารถถังเดินรอบแรกนะครับแล้วก็
ตามสัญญา
ขัดเนียน ด้วยรถถังเล็กอีกรอบหนึ่งนะครับ
ยอมรับความ รัก
ประกาศการปฏิบัติในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าให้ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่งจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งห้ามเมาแล้วห้องสองห้ามลักหนีจากวงเหล้า
ก็ถือว่าลื่นนะครับไม่มีเสี้ยนนะครับ มั่นใจไหมนี่ว่าไม่มีเสี้ยน
สามห้ามห้ามกลาง
มั่นใจเลยเนาะ
สี่ห้ามหลอยเทเหล้า
อ่านะครับลุงน้องว่ามั่นใจเลยนะครับ
ห้าห้ามเมาแล้วจกตากันหกห้ามกินแต่กับแกล้มเจ็ดห้ามเมาแล้วใส่เกิบคนอื่นกล่าวแปดห้ามหนีไปนอนเก้าห้ามเมียมาเอิ้นในเวลากินเหล้าสิบข้อสำคัญมากกินแล้วก็ออกเงินซอยหมู่นำแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันจากคสลคณะรักษาความสงบในวงเล่า
เราจะทำ
ชอบ
บุญมันสั้น พี่ก็จะฝันลงลง ชาตินี้ไม่สม พี่ยอมตรมตรอม
ถ้ามุนเนี่ยมุนเนี่ยขัดตามมา
ใจ
อ่าเสร็จแล้วกลับบ้านได้
ทำงานดูแต่เวลาเนาะลุงเนาะ
ไอ้
<laughs>
ร้อยเอาไปไหนเนี่ยไปตั้งหน้าบ้านเลยเนี่ย
เอาไปหน้าบ้านเลยเดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยรอเก็บ ซิลิโคนด้านหน้าอีกนิดนึงก่อน เก็บรายละเอียดเดี๋ยวก็ให้ลูกค้ามาเอา เอา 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 นะครับฝากติดตามผลงาน นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมนะครับเดี๋ยวขอสิ้นสุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับผมเดี๋ยว ไปทำหน้าที่เซาะเสียงกลางนะครับให้ลูกน้องประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้า ตะลิงตะลิงมาหลายเจ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทำหน้าที่เดิน นะครับขอบพระคุณเลยนะครับที่เข้ามารับรับชมนะครับ สวัสดีครับ